เรื่องที่เราค้นพบกันมากที่สุดตอนนี้เป็นเรื่องของฮอร์โมน อย่างเช่นตัวอย่างที่เราค้นพบในเด็กแล้วก็ทางวัยรุ่นเลยเนี่ย growth hormone จะมีการหลั่งดีๆเนี่ยในช่วงตั้งแต่ราวๆสัก สี่ห้า ทุ่มไปจนถึงตีสามจะช่วยในการเจริญเติบโต จะช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และ growth hormone นี่มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือช่วยเกี่ยวเรื่องเมตาบอลิซึมของพลังงาน การเผาผลาญ เพราะฉะนั้นเราพบว่าคนนอนดึกมีโอกาสที่จะอ้วนง่ายกว่าคนที่นอนเป็นเวลา และก็นอนคล่อมช่วงเวลาที่สำคัญ ในอีกข้อหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันด้วย เราค้นพบว่าคนที่นอนหลับน้อย โดยเฉพาะน้อยกว่า หก ชั่วโมงนะครับ ภูมิคุ้มกันในของเขาจะแย่ลงตั้งแต่วันที่หนึ่งของการนอนหลับน้อยลงเลย เรามีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าตัวเซลล์ภูมิคุ้มกันตัวหนึ่งเรียกว่า เอ็น เค เซลล์ ซึ่งตัว เอ็น เค เซลล์ เนี่ยจะฟังก์ชันลดลงกว่าครึ่งหนึ่ง ทันทีที่หลับน้อยกว่า หก ชั่วโมงในวันแรกและยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ ซึ่ง เอ็น เค เซลล์ เนี่ยมีหน้าที่ในการเป็นภูมิคุ้มกันในการจัดการกับมะเร็ง จนปัจจุบันมีนักวิทยาศาสตร์หลายกลุ่มพยายามโยงการนอนหลับน้อย หรือการอดหลับอดนอนเนี่ยอาจจะกลายเป็นปัจจัยเสี่ยงข้อหนึ่งสำหรับการเกิดมะเร็งในอนาคตด้วยซ้ำ ยังมีการศึกษาอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องว่าพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์โอกาสการเกิดโรคทางจิตเวชสูงขึ้นในคนที่นอนน้อย นอนไม่หลับ นอนหลับตื่นๆอย่างเช่นโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวล โรคย้ำคิดย้ำทำนะ โรคแพนิคต่างๆ เกิดจากการสมองเราไม่สามารถเอาช่วงนอนเรมและช่วงเรมเนี่ยไปคลีฟเอาความจำความกังวลความวิตกออกจากสมองหรือแยกจากประสบการณ์ในปัจจุบันได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่สามารถจะบริหารจัดการความจำพฤติกรรมและอารมณ์ของวันที่ผ่านมาได้ สิ่งเหล่านี้ก็ไปโหลดอยู่ในสมองทำให้ส่งผลให้เกิดโรคย้ำคิดย้ำทำซึมเศร้าวิตกกังวลต่อมาในช่วงหลังจากที่เขานอนน้อยต่อเนื่องกันนั่นเองครับ การนอนกับสมองเสื่อมปัจจุบันนี้ยังไม่ได้รับ ยืนยันนะครับว่าเกี่ยวพันกับอัลไซเมอร์หรือโรคสมองเสื่อมแบบตรงไปตรงมา แต่พบว่ามันมีความสัมพันธ์ในเชิงคณิตศาสตร์นิดหนึ่งว่าคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์เมื่อเราย้อนย้อนหลังกลับไปดูในช่วงก่อนหน้าเขาจะได้รับการวินิจฉัยอัลไซเมอร์ในช่วง ห้าถึงสิบ ปีนี้ พบว่าเขามักจะมีการนอนหลับที่ไม่ดีร่วมด้วย เราไม่รู้ว่านี่เป็นไก่หรือเป็นไข่ แต่เราเชื่อว่าถึงแม้คนนี้จะเกิดอัลไซเมอร์ขึ้นในอนาคต แต่ถ้าเราช่วยให้เขาลงสู่การ deep sleep การมี slow wave of sleep เอ็น สาม หรือการเข้าสู่ เรม ได้ดี ในช่วงในช่วง สิบ ปี ก่อนที่เขาจะเกิดโรคอัลไซเมอร์ขึ้น เราอาจจะลดความรุนแรงของโรค หรือว่าชะลอการเกิดอาการของโรคอัลไซเมอร์ขึ้นได้อีกเป็น ห้าถึงสิบ ปีเลย อันนี้ชัดเจนครับคือการนอนที่ดีเนี่ยจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันว่าชะลอการเสื่อมของสมองเองโดยตรง เพราะว่าการนอนหลับลึกเนี่ยจะเป็นการเคลียร์เขาเรียกว่าของเสียออกจากสมอง ที่เขาเรียกมีระบบเรียก glymphatic system เป็นการเคลียร์เอาภูมิคุ้มกันซึ่งใช้ไปแล้ว โปรตีนซึ่งใช้ไปแล้วกลายเกิดเป็นของเสียในสมองเคลียร์ออกมา เพราะฉะนั้นการไม่นอนหลับก็ทำให้การเคลียร์ของเสียเหล่านี้ออกจากสมองแย่ลงทำให้เกิดความเสื่อมของสมอง อีกตัวที่สองเป็นเรื่องทางอ้อมนะครับทางอ้อมอย่างเช่นว่าการนอนไม่หลับทำให้เกิดการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดที่ไม่ดีมีโอกาสเพิ่มขึ้นที่จะเกิดโรคความดันสูงหรือเป็นความดันสูงแล้วควบคุมความดันได้ยากขึ้นนะจนกระทั่งถึงเมตาบอลิซึมของไขมันการเผาผลาญพลังงานไม่ดีก็คือเกิดโรคเกี่ยวกับน้ำตาลสูงความดันโลหิตสูงแล้วก็ไขมันในเลือดสูงทำให้ก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองทำให้เกิดสมองเสื่อมตามมา